น้อยแน่พวกแกไอเหล่ามนุษย์ทั้งหลายข้ารากไม้แห้งตาย John Doe จะฆ่าพวกแกให้หมดเองคอยดู ก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งโดนไอ้เจ้าแวมไพร์เชเลสกี้ดูหมิ่นประมาทว่าข้าเป็นรากแห้งเดินได้ใช่ไหมได้ไอ้พวกนี้แกนะแกอาดีก็สร้างป้อมอยู่ได้สร้างป้อมสนุกเลยใช่ไหม engineer ฮะแกชอบสร้างป้อมมากงั้นเหรอนี่มันธีมฮาโลวีนนะแกรู้ไหมแล้วทำไมแกไม่ใส่ชุดผีดิทำไมแกมาเป็น engineer คลาสสิกเหรอวันนี้สิฉันจะฆ่าแกที่มันธีมฮาโลวีนนะเว้ยตายซะเถอะเอ้ยแล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีนเดี๋ยวนะยังไม่ถึงนี่หว่าเอาอีกแล้วยังไม่ถึงอีกแล้วอ่ะเอาไปว่าผมก็ปล่อยผีอีกตัวเลยแล้วกันนะผีวันนี้ขอนำเสนอผี John Doe ลากไม้เดินได้01นะครับแล้วตอนนี้เอามั่วคู่เลยมั่วคู่อย่างนี้ผมก็ให้คู่ไปเลยแล้วกันแล้วตอนนี้เอาไงเพื่อนเอาบล็อกเลยเรียบร้อยพลาดนี่ไงตีซ้ำไปทีหนึ่งแล้วพวกแกจะเอายังไงแกจะโทษฐานยังไงฮะฉันจะฆ่าแกให้หมดเลยเกสแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอฉันคือรากไม้เดินได้ยังไงล่ะฉันคือผีจากธีมฮาโลวีนยุคใหม่ยุคแห่งการต้นไม้แห้งตายกันหมดสิ้นนี่ไงตีทิ้งเลยอ่ะแกอย่ามาดูหมิ่นข้านะเอาเรียบร้อยบล็อกแล้วงั้นก็ตายซะเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งคิดว่าฉันเป็นต้นไม้แล้วฉันจะฆ่าอะไรพวกแกไม่ได้งั้นเหรอเอาเฮ้ยอ้อยโดนจิ้มโดนเฉยเลยเอาเฮือเขาจิ้มแบบดิจิตอลนะว้าวจิ้มได้สวยมากเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเก็บนายเป็นลายต่อไปแน่ไม่ต้องห่วงมานี่ซีเกตขอตีสักทีหน่อยสิแกจะหนีไปไหนเลื่อนเหลือแค่นั้นคิดว่าจะหนีได้งั้นเหรอแกหนีไปไหนไม่รอดหรอกนะเอาบล็อกล่วงหน้ารู้อนาคตเลยเหรอเพื่อนนี่ไงเชื่อทิ้งเลยละกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตรากไม้ของผมไม่ได้เป็นแค่ไม้ธรรมดาแต่มีตะขอด้วยนี่หว่าเฮ้ยโคตรเท่มีตะขออยู่ที่ตัวด้วยขออนุญาตเหยียบปล่อยเมือกเท้าก่อนละกันนะโอ้โหบอกเลยว่าหอมหวานนะไหนสแกนดูหน่อยสิแต่ละคนอยู่ไหนกันโอ้เจอตัวแล้วอย่างนี้ต้อง jump scare ซะหน่อย1 2 3แป้ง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 นี่โดนไป24 damage ก็ถือว่าก็พอได้อยู่เดี๋ยวนะผมว่าอย่างนี้ผมขังตัวเองชัวร์เลยคนดูใช่ผมขังตัวเองโอ้โอไม่น่าดีแล้วแป๊บหนึ่งนะได้เวลาวิ่งตรงยาวๆแล้วอ้าวทูทาวฉันใกล้ถึงตัวแกแล้วนะแกจะเอายังไงอะเพื่อนนี่จะตีซ้ำเลยละกันนะแกนะแกฮาโลวีนทั้งทีแกแต่งตัวเป็นพ่อมดเนี่ยนะพ่อมดมาไม่เห็นเข้ากับฮาโลวีนสักเท่าไหร่เลยไม่ทำไมเป็นผีหรืออะไรอะจิ้มหลังสิเพื่อนทำไมแกไม่จิ้มหลังอะจิ้มได้แล้วถ้าแกไม่จิ้มก็ไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับเจ้ยจิ้มหลังก็จิ้มหลังไม่โดนโถเอ้ยอย่างนี้ไปไปใช้บริการร้าน Salad Bux ไปแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP นะครับรักไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ออก้ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะเผื่อใครอยากไปลองใช้บริการก็ไปลองได้นะครับผมส่วนตอนนี้ผมขออนุญาตไล่ล่า survivor ที่เหลือก่อนนี่เจอแล้วหวัดดีพีชูเตอร์แกอยู่นั่นใช่ไหมไอ้เจ้าชอมเปอร์แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอได้เดี๋ยวจัดให้อาขังก่อนเลย step ที่1น่าจะขังได้แล้วแค่นี้แกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ามาสิเพื่อนโอ้ยโดน stun เฮ้ยตาบอดตาบอดแล้วไงฉันก็จะไล่ฆ่าแกอยู่ดีจะหนีไปไหนฮะชอปเปอร์ฮึบตีเอาตีไม่โดนได้ไงวะเนี่ยงั้นขออนุญาตตีใหม่นี่ตีโดนแล้วหนึ่งทีอะไรวะเนี่ยฮาโลวีนตีนี้มีแต่คนคอสเพลย์ตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยแกคอสเพลย์เป็นชอปเปอร์เนี่ยนะชอปเปอร์ไม่เห็นเข้ากับธีมฮาโลวีนเลยตายซะแกน่ะแล้วก็เหลือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแล้วคือเจ้านูบนั่นเองอ่ะเฮ้ยฮาโลวีนทั้งทีแต่ละคนแต่งตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่นูบนี่หนักกว่าเพื่อนเลยแต่งตัวเป็นนูบเป็นตัวเองเนี่ยนะบ้าไปแล้วไหนดูหน่อยซิเขาอยู่ไหนแล้วว่าสแกนหาก่อนเฮ้ยฉันยังไม่หายเจ็บใจเลยอ่ะที่ไอ้เจ้าแวมไพร์เชลจี้มาดูถูกฉันตอนนั้นว่าฉันเป็นรากไม้เดินได้รู้สึกโกรธเหลือเกินอ่ะนี่ไงต้องไปลงโทษด้วยการฆ่าแกให้หมดเลยฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดสิ้นอยู่ในพวกแกเป็นพวกเดียวกับไอ้เจ้าแวมไพร์เชลสกี้ใช่ไหมงั้นก็ตายแทนมันให้หมดซะเฮ้ยปราบแกได้แล้วตายซะเถอะเจ้านูบเอาเฮ้ยเปลี่ยนเป็นแม็กกี้เฉยเลยเอาไปว่าแม็กกี้ก็โดนด้วยละกันนะมาดูบินข้าว่าข้าเป็นต้นไม้รากแห้งเดินได้ที่ปวกเปียกแล้วก็ต้นจิ๋วอันมาหือมารากอันกระเจียวหนึ่งนี่แกหันหาว่าดูถูกฉันร้ายแรงมากเลยนะเพราะฉะนั้นคนอย่างพวกแกนะควรตายแล้วก็ฉันคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วใช่ไหมนั่นก็คือ Happy Halloween เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วอันนี้มาไงวะเนี่ยเฮ้ยพี่โอ้โหใกล้จะฮาโลวีนทั้งที่พี่แต่งตัวเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ my god คนเข้าตีมาคนดูวัดตี้เรามาแล้วไอ้ไม่ใช่ เอ้ยข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะโทษทีเมื่อกี้ข้าเผลอกินวุ้นแปลงเสียงมาโอ้รู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนไปเยอะเลยเมื่อกี้แต่ว่ารอบนี้กลับมาเสียงเดิมแล้วอ่ะอ๋อเฮ้ยเมื่อกี้พวกแกทำไว้แสบมากเลยนะระหว่างที่ฉันนอนอยู่พวกแกแอบเอาวุ้นแปลงเสียงมาให้ฉันแอบกินงั้นเหรอไม่น่าล่ะตอนฉันหลับอยู่ก็ว่าอยู่มีอะไรเข้าปากก็คือวุ้นแปลงเสียงที่พวกแกแอบเอามาใช้ในการแกล้งฉันใช่ไหมได้ฉันจะฆ่าแกเองตายซะเถอะพวกแกน่ะเรียบร้อยตายไปหนึ่งคนแล้วเหลือแค่แกและลายต่อไปไอ้เซนคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอโอ้ไม่ก็เขาใช้คาถา warp ได้อีกแล้วคนดูแล้วเขาก็ warp หายไปแล้วไว้เอาไปไหนวะเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแต่ว่าผมเจอเป้าหมายที่น่าสนใจแล้วคนดูนี่ไงคือคนนี้เลยอ่ะยืน AFK อยู่ด้วยAFK เหรอเพื่อนเอ้าฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ยเอานายอยู่หรือเปล่าถ้านายไม่อยู่ขออนุญาตเชือดทิ้งเลยแล้วกันนะโอเคเก็บไปอีกหนึ่งอ่ะจงกลายเป็นรากไม้เป็นเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้อ้าวแล้วนายอยู่อะไรอ่ะยืนนิ่งอยู่อย่างนี้ไม่วิ่งหนีกันเดี๋ยวถ้าไม่วิ่งหนีตอนนี้แล้วจะวิ่งหนีตอนไหนโอ้ my god ทำไมกับดักมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยกับดักเต็มบ้านเลยคนดูโอ้โหกับดักกี่ชิ้นวะเนี่ย3-4 ชิ้นอยู่ในปราสาทโอ้โหเมนแท็บบีไลท์โอ้โหแล้วก็ยังจะสร้างเพิ่มอีกคนดูดูเขาทำกับดักจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้โถเอ้ยงั้นฉันขออนุญาตปิดชีพแกเลยแล้วกันนะสร้างกับดักมาได้เยอะขนาดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่เสียใจด้วยแกนั้นหมดชีพแล้วแกได้หมดเวลาในการเล่นแล้วถ้าอยากเล่นต่อก็เติมเน็ตซะ ไม่ใช่โอ้โหทำเป็นร้านเกมไปได้โถเอ้ยแป๊บนึงนะอันนี้คือเราเป็นผีรากไม้หรือเราเป็นเด็กร้านเกมไว้เนี่ยแบบเป็นพนักงานร้านเกมอะใครนะใครไม่จ่ายชั่วโมงละ50นะผมเก็บหมดแน่ไอเชนนี่มันยังไม่จ่ายใช่ไหมได้แกไม่จ่ายชั่วโมงละ50ใช่ไหมแล้วแกยังกล้าจะเปิดคอมเล่นต่ออีกนะได้แกเปิดเกมมาเล่น Forsaken งั้นเหรอฉันยินดีจะไล่ฆ่าแก จะหนีไปไหนไอ้เชียนจี้แกคือคนแรกในต้นเกมนี่นะที่มาหาฉันนะเดี๋ยวฉันจะไล่ฆ่าแกเร็วๆนี้นี่แหละเอาไงเพื่อนแกจะยิงก็ยิงสิถ้าแกไม่ยิงแกก็จะโดนฉันตบนะเดี๋ยวโดนตะขอไม้นี่ฟาดแน่รอแป๊บหนึ่งใกล้ถึงตัวแกแล้วรี stamina แป๊บหนึ่งตอนนี้ stamina ผมมีน้อยเหลือเกินอะโอเคถึงตัวแล้วถึงตัวแล้วก็ตบแกทิ้งเลยละกันนะฮ่าฮ่าอ้าวแม่ stamina หมดอีกแล้วขออนุญาตปล่อยพลังแห่งน้ำโดนไปเรียบร้อยปิวหายไปซะและที่เหลืออยู่ไหนไหนสแกนหาหน่อยสิเฮ้ยพวกแกอยู่ไหนกันวะเนี่ยโอ้โอ้อยู่ตรงนั้นสองคนเลยนี่นะอ้ายมาสองคนใช่ไหมอ้ายมาสองคนแต่ฉันมาเป็นคนที่สามด้วยได้ไหมเอาแล้วเขาวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ยทำไมหาไม่เจอโอ้เจอแล้วหวัดดีเชเลตกี้ไฟเยอร์แกคือนินจาร่างไฟใช่ไหมเอาเลยเพื่อนนายจะ stun กี่โมงเพื่อน stun เลยไหมเรียบร้อยหลบคู่เลยต่างคนต่างหลบอย่างนี้ก็สวยงามมันก็ไล่ล่าเลยละกันนะเอาไงเพื่อนนายจะหนีใช่ไหมได้งั้นขออนุญาตขังเลยละกันนะปูมโดนไหมเหมือนจะไม่โดนไม่เป็นไรคนดูอย่างน้อยก็น่าจะขังเขาได้อยู่ขังได้ไหมต้องรอดูแต่ว่าตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยเดียเจอตัวแล้วแกอยู่นี่นี่เองอ่ะหาเชลเลตกี้ไม่เจอไม่เป็นไรขอไล่ฆ่าคนนี้แทนละกันนะครับผมแล้วตอนนี้ใจเย็นพี่ไม่ใจเย็นแล้วน้องแกฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว FC งั้นเหรอได้เลยก็สนุกแล้วอ่ะฮะใจเย็นใช่ไหมพี่บอกแล้วใช่ไหมให้ไปลองใช้บริการล่าสลัดบ้างทำไมไม่ไปลองใช้ฮะยังไม่ลองอีกเหรอร้านดีขนาดนี้เขารอให้คุณไปลองใช้บริการอยู่ต้องไปลองแล้วหรือเปล่าถ้าไม่ลองแล้วก็ต้องโดนหนามนี่ไปซะอ้าวไม่โดนด้วยโอ้โหหน้าแตกเลยช็อตนี้ถ้ายังไม่ได้ใช้บริการและสลัดบักงั้นก็ต้องใช้ต้องเติมเน็ตแล้วได้ใจไหมถ้ายังไม่เติมเน็ตแล้วก็เล่น Forsaken ต่อไปได้นะอันนี้อยู่ร้านเกมได้ไงวะเนี่ยเอาละสุขสันต์วันฮาโลวีนแล้วตอนนี้เชลเลตกี้อยู่ด้านบนเดี๋ยวฉันต้องไล่ล่าเขาแล้วอ่ะไหนหวัดดีเพื่อนเอา stun เลยเพื่อนหลบคู่อีกแล้วต่างคนต่างหลบแบบดิจิตอลนะโอ้โห step การหลบแต่ละคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมทางบ้านหลบกันแบบเป็น The Matrix กันเลยแล้วไงเอาไงล่ะเรียบร้อยตายซะเถอะ <laughs> สุขสันต์วันฮาโลวีนทุกท่านและแล้วฉันก็พิสูจน์ให้แกเห็นแล้วใช่ไหมว่ารากต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวก็สามารถฆ่าคนอย่างพวกแกที่เป็นมนุษย์ที่ทำงานเหมือนกับเครื่องจักรไปทุกวี่ทุกวันเพราะพวกแกทำแต่เรื่องอะไรเดิมๆทุกวันถามจริงไม่เบื่อบ้างงั้นเหรอจงเข้าร่วมกับข้าแล้วมาเป็นต้นไม้แห้งไปด้วยกันโอเคไหมสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมาคมคนแก๊งหน้าหล่อด้วยนะครับ <laughs> หน้าหล่อทั้งสองเลยดูดีโอ้โหสมาคมใหม่นะโอ้โหแก๊งหน้าหล่อเหลาว่าโอ้โหหล่อจัด <laughs> ข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะรอบนี้ข้ามี quest ที่ต้องทำเห็นตรงหน้าข้าไหมเอาไปไหนแล้ววะ quest ของข้าวันนี้นั่นก็คือพาพวกแกไปเล่น Grow a Garden ให้หมดเลยจงกลายเป็นรากต้นไม้ที่แห้งซะจงกลายเป็นรากต้นไม้ที่แห้งใน Grow a Garden รู้จักไหมจะหนีไปไหนเอาเรียบร้อยเอาว่าอย่างนี้เอาซวย stamina ตัวเองหมดโอ้ยลืมดูกันก็โดนซ่าเรียบร้อยโอเคเขาหายไปเลยเจอปืนไปหน่อยละกันแล้วอีก4คนอยู่ไหนกันนะมาให้คิดบัญชีกันหน่อย CRFK หรอนี่ไงผลักลงบ่อพิษไปเลยแค่นี้จะได้ติดพิษกับ Corrupt Nature แล้วเขาเรียกว่า damage คูณ2เขาเรียกว่าอัจฉริยะ genius นี่ไงแค่เขาติดพิษกับ Corrupt Nature ของผมแค่นี้เขาก็รับ damage ขั้นเสียหายขั้นสุดยอดแล้วตอนนี้เอาอะไรเอเลียสเอ้ยเฟนนายจะอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอเพื่อนถ้านายอยู่ตรงนั้นนายจะโดนนะเรียบร้อยเอาแล้ว ยูจิเกตแกไม่มีทางให้หนีพ้นแล้วนี่ตีซ้ำไปหนึ่งทีแล้วก็บล็อกผ้าอย่างนี้ผมก็ตีซ้ำไปหนึ่งทีเลยแล้วกันขังเขาได้แล้วขังเขาได้อย่างนี้ก็หนียากแล้วสิเพื่อนเรียบร้อยแกเหลือแค่นี้แกก็ไม่รอดแล้วตายซะเถอะ <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะโอ้ยแล้วนายยืนอยู่อย่างนั้นแล้วนายยังไม่คิดว่าจะหนีจริงๆเหรอถ้านายไม่หนีแล้วก็แล้วนายจะรอดได้ยังไงฮะเฟนฮะเฟนเอาเฟนกลายเป็นตัวเขียวไปแล้วเมื่อกี้ยังตัวแดงอยู่เลยเป็นเขียวได้ไงวะเนี่ยโอเคงั้นตายซ้ายเรียบร้อยเป็นตัวดำแทนละแม่เฟนเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนได้หลากสีเนาะคนดูบอกเลยว่าโคตรไฮเทคอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะรู้ตัวอีกทีก็เหลือแค่ last man standing แล้วงั้นเหรออ้อโอสงสัยรอบนี้จะอ่อนให้ไม่ได้แล้วขอวางกับดักก่อนละกันนะในสแกนดูหน่อยว่าเขาไปไหนแล้วเอาเฮ้ยเขาวิ่งไปนู่นแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเขาวิ่งออกไปหลังบ้านแล้วว่าวิ่งมาหน้าบ้านแล้วคนดูวิ่งมาโคตรเร็วอ่ะแกวิ่งมาไวขนาดนี้งั้นฉันก็ขออนุญาตไล่ฆ่าแกเลยละกันนะจะหนีไปไหนฮะเชนแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นกันเหรอได้งั้นเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวแกก็รู้ว่าใครจะวิ่งเร็วกว่าโอ้โหทำ damage เข้าแค่นั้นแต่ว่าเหมือนเขาจะวิ่งมาทางนี้งั้นผมก็อ้อมเลยละกันเอ้าดีเพื่อนเสือผ้าฉันอยู่นี่เองเพื่อนฉันรู้ว่าแกจะเดินไปไหนก็เลยดักแกถูกแล้วก็เรียบร้อยภารกิจพิเศษของฉันสำเร็จแล้ว ทำไมมันจบเร็วจังวะ